ความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงมาใส่ในน้ำมันนะคะ แล้วก็ปรุงรสข้าวด้วยน้ำตาล เกลือ ผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็มีซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็ผัดข้าวค่ะ ให้น้ำมันแล้วก็ข้าวแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ มันเข้ากันดีนะ แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปนะคะ น้ำสต๊อกนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปค่ะ ปริมาณน้ำสต๊อกนะคะ ก็ค่อยๆเติมนะคะทุกคน อย่าให้น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวข้าวจะแฉะนะคะ เราก็เติมให้มันเกินข้าวขึ้นมาสักประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็คนไปค่ะทุกคน คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนจนน้ำมันเริ่มงวดนะคะ เริ่มแห้ง พอน้ำงวดลงประมาณนี้นะก็จะปิดฝาค่ะ แล้วก็เบาไฟให้เป็นโลนะคะ ตั้งเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ระหว่างรอข้าวสุกก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มนะคะ ก็ใช้ขิงกระเทียมนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆตามนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งในส่วนของรสชาติเพื่อนๆสามารถไปปรับเพิ่มรสได้เลยนะคะ ตามที่ตัวเองชอบ สูตรของแอนนะคะ มันก็จะออกเค็มเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะมีครบรสเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบทานเผ็ดนะคะ จะปั่นพริกลงไปในขั้นตอนนี้ด้วยก็ได้นะ สามีแอนไม่กินเผ็ดก็เลยไม่ใส่พริกค่ะ 15 นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้ข้าวเราก็สุกแล้วค่ะ สวยน่าทานแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ พอข้าวสุกแล้วนะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ส้อมนะ ค่อยๆซุยข้าวนะคะ ข้าวของเราเนี่ยจะได้เรียงเป็นเม็ดสวยงามไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่ค่ะก็คือหน้าตาของข้าวมันไก่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนี้นะ จะได้ไก่ที่มีรสชาติอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มีความนุ่มชุ่มฉ่ำนะ ส่วนข้าวนะคะก็จะมีความหอม แล้วก็มีรสชาติอยู่ในตัว เรียกได้ว่ากินแค่ไก่กับข้าวเปล่านะคะ ก็อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำ
Mmm. Whoa.
อร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
ใช้เวลากี่ชั่วโมง ทายสิ
2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ก็4 ชั่วโมงแล้ว <laughs> กว่าจะเสร็จนะคะ ได้กินนะ ข้าวมันไก่นะคะ
Mm. Yeah, it's probably one of the better khao man gais that I've had ever. Like maybe like top two, top three that I've had.
Top 2 top 3 เหรอ
Yeah, like as good as yeah, really great. Mm. Everything's like correct.
ไก่นุ่มแบบมีรสชาติอยู่ในตัวเลย นะคะ
It's like the chicken's really soft and tasty. The rice is perfect. This is good. Everything's perfect. And I ate a lot of khao man gai in my <laughs> life too. Yeah, it's good. Good job.
Like it?
Yeah, awesome.
<laughs>